อย่าไม่ลงเอาน้ำอ่ะเอาน้ำน้ำหูนี่เราเห็นแม่เฒ่าเพิ่นกำลังตำหูกตำมาทางนี่ตำแพร่พอได้นี่กะแพร่ตัดเสื้อ
อืม
บายดีแม่เอ้าบ้านบ้านบ้านเฮายังใช้อันน้ำก๊อกอยู่อ่ะบ่มีน้ำประปาบ่มีรถชิ่งเนาะติดป้ายเมืองเงิน อันน้ำนี่เนาะไม่ลงเฮาเอามาแต่ที่ไหนนี่
เอามาแต่หอยพุ่มโอ้ยไกลๆนำยังเด้อ
จะอ่ารูปปั้นรูปหล่อภายในวัดจะเป็นสิงห์เนาะไทลื้อก็คือวันศีลก็ต้องตีกลองเนาะที่หุ้มด้วย กล่าวทักทายสบายดีท่านผู้ชมที่น่าฮักและฮักแพง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง UNEE Channel คลิปนี้เราอยู่ที่อ่าหมู่บ้านที่ว่าอยู่ระหว่างการเดินทางจากอ่าเมืองหงสาไปหาชายแดนลาวไทยเนาะนั่นก็คือหมู่บ้านนายางเนาะหมู่บ้านนายางขึ้นกับเมืองเงินแขวงไชยบุรีเนาะเราจะพาทุกคนไปรับชมภายในบ้านเนาะว่าอ่าสภาพภายในบ้านที่ว่าอยู่ติดกับชายแดนนี้จะมีอ่าชีวิตความเป็นอยู่จั่งใดเนาะนั่นก็คือหมู่บ้านนี้เป็นชนเผ่าลื้อเนาะก็คือชนเผ่าไทลื้อแต่ก่อนก็เป็นอ่าวงคณะญาติที่ว่าอยู่ติดกับอยู่เป็นพื้นที่เดียวกันเนาะของชนเผ่าลื้อทั้งลาวและไทย แต่ว่าหลังจากที่ถูกแบ่งแยกดินแดนแล้วก็คือเผ่าลื้อส่วนหนึ่งก็อยู่ฝั่งประเทศลาวเนาะแล้วก็ฝั่งเผ่าลื้ออีกส่วนหนึ่งก็อยู่ฝั่งประเทศไทยเนาะแต่ว่าการไปมาหาสู่กันก็ยังเป็นปกติเนาะเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปรับชมเลยเนาะว่าภายในบ้านมีวัดบ่มีหรือว่าจั่งใดวิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะคลิปนี้เช่นเคยเนาะก็คือเดินทางด้วยรถจักรที่เห็นอยู่นี่น่าจะแม่นน้ำยางเนาะก็เห็นประชาชนกำลังตักทรายอยู่เนาะตักทรายจากน้ำยางน่าจะไปเฮ็ดการก่อสร้าง ก่อสร้างเรือนซานบ้านซอง ซึ่งว่าบ้านเพิ่นนี่แม่นอ่าอยู่อ่าติดกับเส้นทางหมายเลข ซี เอ เลยเนาะที่ว่าเส้นทางเชื่อมต่อหาชายแดนลาวไทยเนาะนั่นก็คือจังหวัดน่านชายแดนห้วยโกนเนาะ นี่เนาะทุกคนก็อ่าชนเผ่าไทลื้อเอกลักษณ์เลยการปลูกเรือนก็ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่เนาะก็คือแป้นเก็ดเนาะแป้นเก็ดที่ว่าอ่าเฮ็ดด้วยไม้เก็ดหรือว่าไม้คัมภีร์นั่นเองเนาะน่าจะเป็นอ่าป้ายบ้านเนาะเพิ่นได้ปลดออกแล้วและที่เห็นนี้ก็น่าจะเป็นหอประชุมเนาะนี่เนาะทุกคนก็คืออ่าสภาพเรือนซานบ้านซองของประชาชนบ้านนายางคำเนาะก็คือชื่อเต็มเพิ่นชื่อบ้านนายางคำเนาะบ้านนี้จะมีสองคุ้มว่าซั่นคุ้มหนึ่งจะอยู่ติดกับทางอ่าเบื้องเทิงเนาะทางอ่าลาดยาง ตัวนี้เราเข้ามาก็คือเป็นทางดินแดง ยังเป็นทางดินแดงอยู่เรือนซานบ้านซองก็คือว่าดีหมดแล้วเนาะก็มุงสังกะสีมุงกระเบื้องหมดละนี่เราเห็นแม่เฒ่าเพิ่นกำลังตำฮูกตำฮูกกะนี่กี่มื้อแล้วกี่มื้อได้พื้นหนึ่ง
ขึ้นไป
มือนึงนะมือพื้นปลายป้าบ่ลงเลยวะ
โล
ลงอ่ะซักนี้เนาะ
มือนะก็เป็ดก็ไก่อ่ะ
มันน่าก็เป็ดก็ไก่โอ้นี่เนาะทุกคนก็คืออ่าวิถีชีวิตของชนเผ่าลื้อก็คือตำแพนตำแพเนาะแต่ก่อนก็คืออ่าตำแพสิ้นขายส่งออกไปทางประเทศไทยเนาะก็จะเป็นลายของเผ่าลื้อหรือว่าลายอ่าเพิ่นเอิ้นน้ำไหลเนาะเป็นดอกทันสมัย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างเข้าไปอ่าในวัดเนาะไปเบิ่งสถาปัตยกรรมของอ่าวัดชนเผ่าลื้อที่บ้านนายางคำเนาะจะเป็นจั่งใดยังมีน้ำก๊อกอยู่เนาะเดี๋ยวสอบถามเขาเจ้าบายดีแม่เอ้าบ้านบ้านบ้านเฮายังใช้อันน้ำก๊อกอยู่วะบ่มีน้ำประปาบ่
เออ ใส่ตังก๊อก
น้ำประปาต่อไปเป็นเรือนบ่มีเนาะมีแต่อันใช้เป็นคุ้มเป็นคุ้ม
อืม อย่างนี้ก็
โอ้ยังใช้น้ำก๊อกอยู่เนาะน้ำก๊อกอยู่นี่เนาะก็คือแต่ละคุ้มแต่ละเรือนก็มีสายต่อเนาะมีสายมาต่อเอา
แต่ต่อไปแต่ละหื่นแต่ละหื่น
ต่อคู่หนึ่งเต็มแล้วก็ต้องปลดปลดออกให้แต่เรือนแต่ละหลังเบิ่งวิถีชีวิตหลังนี้ก็คือตำฮูกอยู่แล้วเนาะตำมาทางนี้ตำแพพอได้นี่กะ
ทำแค่
แพตัดเสื้อ
เออ
เออ
ทำแค่ตัดสิ
เสื้อตัดสิ้นตัดสิ้นบ่ได้เนาะ
ตัดสิเออเป็นชุดเลยเนี่ย
โอ้ตัดสิ้นก็ได้ตัดเสื้อก็ได้เป็นชุดเลยเนาะ
อืมนี่ตำแพ้มันแล้วพื้นมันแล้ว
อ๋อ
พื้นมันแล้วเลย
นี่นะทุกคนอ่าสำหรับบ้านนายางคำเนาะยังสังเกตเห็นได้มีรถซิ่งเนาะติดป้ายเมืองเงิน รถซิ่งก็คือว่าอ่าเขาเจ้าใช้ในการบุกไปภูไปดอยเนาะเพื่อไปแก่เอาข้าวโพดหรือว่ามักเดือยผลผลิตที่ว่าเฮ็ดอยู่ภูอยู่ดอยเนาะสบายดี
เอออยู่กันสบาย
สบายดีป้อหลง
เออ
อืม
สบายดี
<laughs>
ไปไหน
มาโละวัด
อืม
มาจิเมื่อโละวัด
รู้ว่า
มาพอวัดแม่น
อืม
ป้อหลงอายุกี่ปีละ
แต่คือว่า
ฮะ
คือ
ลืม
เจ็ดสิบไป
อืม
เจ็ดสิบปลายพอไล่แล้วไล่แต่เนินกันนี่
เออลายแต่นุ่นแต่นุ่ม
สักยันกัน
หน่อยนะ อืม
บ่สักใช่บ่เนี่ย
มันซักมันซักก็อีละ
โอ้บ่อดเลยสักกะอีนะสักเต็มขาโอ้อันนำนี่น้องไม่ลงเฮาเอามาแต่ที่ไหนนี่
เอามาแต่หอยทุ่ง
โอ้
โอ้ยไกลๆนำยังเลย
เออ
เอามาแต่ห้วยแล้วก็มาเก็บไว้อ่างนี่
เออ
แล้วก็บ้านนั้นก็ใช้อยู่นี่
เออ
โอ้
แต่กลางอ่างไว้พุ่นไว้กลางแก้มบ้านแก้ม
เมื่อเอววัดเดีย
เมื่อเอวัดไม่ลงกี่ปีหรอไม่ลง
หกสิบไป
บ่สัก
เจ็ดสิบไปเนี่ย
เจ็ดสิบปลายก็คือแต่ละเฮือนแต่ละหลังคาเฮือนก็ตำสิ้นเป็นอ่าผู้หญิงเนาะก็ยึดถืออาชีพแบบนี้เลยตำฮูกตำสิ้นตำแพนตำแพผู้ชายก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเห็นได้จากก็มีรถมีรางนี่นะทุกคนนี่ก็คือวัดบ้านนายางคำเป็นบ้านชนเผ่าลื้อเนาะที่อยู่ห่างจากชายแดนลาวไทยด่านห้วยโกนประมาณสิบกิโลเมตรโอ้อยู่วัดก็มีไก่ทรงค่ายคือกันเนาะทุกคนนั่นก็คืออ่าหลังคาทรงลื้อจะเป็นแบบนี้คือแอดมินเคยถ่ายตอนน้องน้องอูลองซานกับซองตัวโยยมาเนาะที่วัดบ้านแอดมินก็เป็นทรงนี้นี่ก็คือวิหารและอันนี้ก็เป็นมีห้องกล่องอยู่นำเนาะห้องกล่องอยู่กับกุฏิ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง โอ้เสายังเฮ็ดด้วยไม้อยู่เนาะ เสาเฮ็ดด้วยไม้ทางหน้าก็คือ รูปสิงห์ ชนเผ่าลื้อจะส่วนหลายจะอ่ารูปปั้นรูปหล่อภายในวัดจะเป็นสิงห์เนาะ เป็นสิงห์ ก็ มีพญานาคแด ประตูทางเข้าวิหารเนาะเฮ็ดด้วยไม้แล้วก็ มีรูปพระเจ้า พระเจ้าที่ว่าอ่า อยู่ในฉากต่างๆเนาะของวิถีชีวิตของพระเจ้าก็ได้ถ่ายทอดโดยการ มาแต้มรูปลงฝาผนัง บ้านชนเผ่าลื้อเนาะตอนอ่า สวยๆจะมี ตอนกลางเว้นเนาะจะมีความสงบสุข ความมิดเงียบอะไรเนาะนั่นก็คืออ่า ประชาชน ผู้หญิงผู้เฒ่าเด็กน้อยอยู่บ้านผู้หญิงก็ตำฮูกผู้ชายก็ ไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะ นี่คือฝาผนัง ด้านนอกเนาะก็คือแสดง อ่าเรื่องราวของพระเจ้า หลังจากที่ บวช นี่คือกุฏิเนาะทุกคน อยู่เจ้าคนจั่ว แปด แปดต้น
เขาไปอยู่เขาไปอยู่ไป
ไปไหน
เขาไป
เข้าไปในมด มีกระพะหน่อยอยู่ ตีกองเป็นแล้ว โอ้ เป็น นี่ก็คือกอง ที่ได้ว่าไปเมื่อกี้เนาะก็คือ ไทลื้อก็คือวันศีลก็ต้องตีกลองเนาะที่หุ้มด้วย พระหูจักอากองนี่เป็นหุ้มด้วยฮังนี่
นางงู
นางควายกะนางงู
โดยนี่นางงู
พระตีเป็นบ่
เป็นยืนหน่อยนึง
นะขอดีหัวนะ แม่นะ
แม่น
แม่นแบบนี้บ่
เลย
แล้วก็ <laughs> ซื้อยังพระ
ซื้อกำ
กำ
โดย
กำดำ เพิ่นห้องว่าทางนี่พระกุฏิแม่นะ กุฏิเป็นบ่อนหัง
บอล
กุฏิก็คือบ่อนนอน ของจั่วหรือว่าสาธุ แม่นก็ ประมาณนี้เนาะทุกคนกุฏิ มีหิ้งพระ ก็จะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง ประมาณนี้เนาะทุกคน อ่าสำหรับคลิปที่ว่าเราแวะเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านชนเผ่าลื้อ นั่นก็คือบ้านนายางคำเนาะ พามาเบิ่งบ้านแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนเนาะ อ่าสำหรับหลังคาเรือนที่เป็นทรงไทลื้อไทบ่มีแล้วเนาะ จะเป็นเรือนก่อเรือนสองพื้นมุงกระเบื้องมุงสังกะสีหมดแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะใครที่หลงเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเพื่อให้เราเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี